สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวพัสดุนะคะแบบนี้นะคะ อาจจะเห็นนะคะว่าทำไมมันแบบทำไมมันเป็นอย่างนี้เราแกะเอาของพวกนี้ออกแล้วดูนะ เห็นหรือเปล่าเนี่ย เห็นนะ เนี่ยเอาของเครื่องประดับตกแต่งออกแล้วนะคะเพราะว่ามันแบบเยอะแล้วเนี่ยแล้วก็ถ่ายวิดีโอแบบ รีวิว LPS ไม่ได้นะคะเราก็ต้องมาปิดไฟ นี่ค่ะเราไม่ได้แบบคลิปนี้อาจจะบ้าเหมือนพี่เขานะคะแต่มันอาจจะมีของเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวเราต้องมารีบเร่งพูดแล้วนะคะเพราะเราต้องได้ไปกินข้าวแล้ว ตัวนี้คือแมว shorthair นะคะ FC ส่งมาให้เรานะคะ นี่อันนี้คือลายเส้นถ้าทุกคนไม่เห็นก็ขออภัยด้วย เรารีบมากตอนเนี้ย อันนี้คือแมวพันดักไอ้ด็อกนะคะ <coughs> พันดัก ต่อไปนะคะจะเป็น แมวนะคะเขาเรียกว่าแมวอะไรนี่แหละ เขาไม่ใช่แมว ไม่ใช่แมวนั้น แมวอะไรนะ ไม่ใช่แมวเปอร์เซีย อาจจะเป็นไข้นะคะอันนี้คือกระต่าย พอเราพูดกระต่ายเราก็จะเหมือนแบบสลับเป็นแบบ ลิงนะคะ นี่ค่ะ นี่คือกระรอกนะคะลายเส้นอยู่ตรงนี้ ต่อไป เป็นตัวนี้นะคะตัวกระต่ายแล้วก็ตัวไอ้ตัวเนี้ยเราจำชื่อมันไม่ได้ตัวเนี้ยตัวสีม่วงมันถอดหัวได้นะคะ เพราะว่าเราเห็น คนที่รีวิวอยู่ใน อันนั้นอะไรอะใน YouTube เขา รีวิวกัน นี่ค่ะอันนี้คือมาดูตัวเล็กกัน ตัวใหญ่ออก นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเวลาก่อนกี่โมงแล้ว 8:26 น.นะคะ นี่นะคะคือตัวกระต่ายเอ้ยลิงเอ้ยถูกผิดกระต่ายนะคะ ต่อไปจะโอ๊ยเป็นตาหลก นี่ค่ะ เราต้องเคยก็คือ อันนี้คือจริงๆของเรา นะคะ นี่นะคะคือเต่าว้าย มีลายเส้นแบบนี้ตรงนี้ด้วยทุกคน ทุกคนรู้ไหมทำไมเราไม่ให้ดูลายเส้นมันไม่มีลายเส้น นี่นะคะอาจจะไม่เห็นนะคะ มันมีตัวเต่าตัวนี้ตัวเดียวได้เนี่ยเราได้พัสดุมาแล้วได้แมวโปเซียได้หมาได้ กบได้ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าหมีแพนด้าอะไรก็เราจำไม่ได้แล้วก็ อะไรอ่ะยูนิคอร์นม้ายูนิคอร์น โอ้ย มันเยอะมากเลยนะคะมันจะเป็นซองมันไม่ได้เป็นกล่องอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะต่อไปเราก็ไปดู แก้ว มันไม่ใช่ lps มันมาจากไข่เซอร์ไพรส์นะคะ มันจะเป็นแก้ว แกะแบบตั้งโชว์ในห้องของ lps อะไรเงี้ยนะคะ นี่นะคะ ที่ตั้งโชว์ของ lps นะคะ พวกของอันนี้ นี่ค่ะเดี๋ยวเราเอาของพวกนี้เอาไปไว้ก่อนเพราะว่านี้เป็นที่ตั้งโชว์ของ lps นะคะ โอเคเรา ทั้งหมดนี้ก็เป็นของที่เหลือนะคะ โอเคนะคะคือ lps ทั้งหมดที่ แฟนคลับส่งพัสดุมาให้นะคะ ส่วนที่เหลือใน ที่มีอะตัวเล็กๆอะมันอยู่ในบ้านหมดเลยแต่ขี้เกียจเอามารีวิวนะคะ นี่คือเดี๋ยวเราขอนับก่อนนะว่ามีกี่ตัวนะ8ตัวนะคะ